สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้แม่เพ็ญพา FC ทางช่องมาชมบรรยากาศที่คาเฟ่เนาะค่ะ อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน คาเฟ่อีหยังก็ค่ะ แม่เพ็ญก็ลืมแล้วค่ะ มาหลายเทื่อแล้วแต่ก็จำชื่อบ่ได้ เพราะว่าความจำสั้น จำแล้วแล้วก็ลืมเนาะ คือคนเป็นคนที่ว่าโกรธง่ายหายเร็วแบบนี้นะคะ FC <laughs> นี่ค่ะ พาคำแพง หนุงหนิง ต้นกล้ามาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ขึ้นเครื่องบินไหมคำแพง อ้าว คำแพงมีแบ็คโฮด้วย เห็นไหมน่ะ ฮะ แม่ขี่ไม่เป็นหรอก ไป เดินเข้าไป ไปซื้อตั๋วกัน ไปซื้อตั๋วกันค่ะ ขายกี่บาทเนาะ ซื้อตั๋วแน่จ้า น้ำเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายค่ะ บ่รู้จักเขาเจ้าเด้นะคะ FC บ่รู้จักเขาเจ้าเด้นั่นนะ งึดหลาย มักถ่ายรูป ขนาดบ่ฮู้จักเด้นั่น คันฮู้จักส่ำใดเจ้าค่ะ นี่ค่ะ คำแพงแกงส้มขี้ดื้อเนาะ นี่เนาะค่ะ FC หลังจากที่แม่เพ็ญกับพี่พหัสเข้าไปวัดอุทยานของปู่ศิลาแล้วเนาะ เพราะว่าคณะกรรมการเพิ่นว่าให้เข้ามาวัดอยู่ในบ้าน เพราะว่าที่เพิ่นทำพิธีแล้วเพิ่นจะเอาวัตถุมงคลมาไว้ในบ้าน ในวัดบ้าน ชื่อวัดอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ แต่อยู่ในบ้านแกแปะเนาะ อยู่ในบ้านแกแปะนี่แหละค่ะ นี่ ผู้ใดต้องการจะเช่าพระที่ว่าผ่านการปลุกเสกของแท้เนาะ ต้องมาเช่าที่วัดนี้ เพราะว่าจากการผ่านทำพิธีของปู่หลายๆ รุ่นเนาะ จะอยู่ในนี่เบิดค่ะ FC นี่ แม่เพ็ญกับพี่พหัสก็ได้คุยกับปู่เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นที่เพิ่นให้เช่าพระเนาะ ปู่ก็เปิดประตูให้แล้ว แม่น เพิ่นมาปลุกเสกอยู่นี่ วัดโพธิ์ศรีบ่ วัดโพธิ์ศรีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ นี่ค่ะ เพิ่นปลุกเสกแล้ว บ่ว่าแต่รุ่นใด เพิ่นจะเอามาไว้ตรงนี้ให้คนมาบูชาอยู่นี่แม่นเนาะ ไอ้พหัสเนาะ
แม่น บูชานี่ก็ได้
บูชาอยู่นี่
อยู่นี่อะมันจะดีกว่า
อยู่นี่
คนหลาย
คนหลายแม่น
แล้วก็อย่างหนึ่งอยู่นี่คนบ่ฮู้จัก
แม่น คนบ่ค่อยฮู้จัก เพิ่น ส่วนมากเพิ่นจะเอามาไว้นี่เนาะ อยู่วัดเพิ่นเอาไว้ส่วนน้อยไว้แจกคนเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ สาธุเนาะ Wi-Fi ก็พี่ เอาบ่อยทายบ่ โอเคค่ะ นี่ค่ะ FC ทั้งช่องมาเอาผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ วันที่ 15 ผลฮานอยพิเศษบนออกที่ 581 ล่างออก 01 นอยปกติบนออก 146 ล่างออก 12 นอย VIP บนออก 896 ล่างออก 39 นะคะ ของเมื่อวานนี้เนาะ ผลฮานอยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 2 ตัวเนาะ จับคู่ให้เข้าที่ 81 ตรงๆ บนของนอยพิเศษ และก็ 93 หรือว่า 39 ล่างของนอย VIP เนาะ เซียนโคราชก็ทำผลงานออกมาได้ 2 นอยนะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนอุดรให้วิ่งรูด 4 ตัวเดียวเนาะ 4 มาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เลขมา 46 ค่ะ ส่วนของพี่ประหัตถ์ 4 กับ 9 สอมาทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ วิ่งรูดเนาะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ เข้าที่ 93 หรือว่า 39 นอย VIP เข้า 1 นอยนะคะ ส่วนเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 2 ตัวเนาะ จับคู่ให้เข้าที่ 39 ตรงๆ ล่างของนอย VIP นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้านะคะ เมื่อวานนี้ ได้แล้วเนาะ ผลฮานอยของสี่เซียนเมื่อวานนี้ค่ะ มาเอาตัวเลขของวันที่ 16 วันนี้กันต่อเลยเนาะ ก็คือเจ้าแรกพี่ประหัตถ์ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 91 93 94 98 12 13 14 18 นะคะ เน้นให้ 91 93 94 และ 98 ค่ะเนาะ แนวทางฮานอยของพหัส channel ได้แล้ว ส่วนเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้ 1 นอยเนาะ ของพี่ประหัตถ์วิ่งรูดเข้าทั้ง 2 ตัว ได้แล้วเนาะ ของพหัส channel ฮานอยวันนี้ มาต่อที่ของเซียนโคราชเลยค่ะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 2 จับคู่ที่ 14 ชุดเน้นเนาะ ชุดเน้น 14 15 16 17 ชุดรอง 24 25 26 และ 27 ค่ะ ชุดรองค่ะ ของเซียนโคราชฮานอยวันนี้นะคะเนาะ เน้น 1 รอง 2 ชุดเน้น 14 15 16 17 ชุดรอง 24 25 26 27 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนโคราชก็วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้าสองนอยเนาะ ทำผลงานออกมาได้สองนอยค่ะ ของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ ฮานอยนะคะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอเอาค่ะ ฮานอยสองเซียนค่ะ พหัส channel และเซียนโคราชค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพ็ญพาไปต่อนะคะ FC มาเอาของเซียนอุดรต่อเลย มาเอาตัวเลขของเซียนอุดรต่อเลยค่ะ วันที่ 16 วันนี้ ฮานอยเซียนอุดรให้มาวิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 4 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 30 3 30 31 เนาะ 38 แล้วก็ 39 ชุดรองก็จะเป็น 40 41 48 แล้วก็ 49 ฮานอยเซียนอุดรนะคะ วิ่งรูดเน้นที่ 3 รอง 4 เนาะ จับคู่ชุดเน้น 30 31 38 39 ชุดรอง 40 41 48 แล้วก็ 49 ส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูด 4 ตัวเดียว 4 มาอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ เพิ่นให้มาแค่สี่คู่เนาะ บ่เข้าค่ะ ได้แล้วก็มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูดที่ 4 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดเน้น 4 รอง 6 จับคู่ที่ 43 48 49 40 63 68 69 และ 60 เนาะ เน้น 43 48 49 และ 40 ค่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ก็วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าให้หนึ่งนอยเนาะค่ะ ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยก็คือ 39 ตรงๆ ของล่าง VIP นะคะ ได้แล้ว FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของสองเซียนกันต่อเลยเนาะ ก็คือของเซียนอุดร และเซียนเชียงใหม่ค่ะ แคปแล้วแม่เพ็ญก็จะจัดเรียงให้ FC ทั้งช่องได้แคปเอาทั้งสี่เซียนไปนำกันนะคะ นะคะ ได้บ่คะ FC ชัดบ่คะ แคปหน้าจอเอาสี่เซียนวันนี้นะคะ ฮานอยเด็ดๆแม่นๆ ถูกทุกวันเข้าทุกวัน อย่าพลาดนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคน บ่ว่าจะเป็นแนวทางใดๆ เนาะ มื้อนี้มีหลายแนวทาง บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ฮานอย ลาวพัฒนา ขอให้ทุกคนปังๆ จ้า โชคหมานร่ำรวยเงินทองนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ